ขออโหสิกรรม สวัสดีสายบุญสายกุศลทุกท่าน ก่อนจะสวดมนต์ เราจะขอขมากรรม ต่อพระรัตนตรัย บทสวดมนต์นี้ได้มาจากเทวสถานปฏิบัติธรรม ถ้ำเขาเขียวของหลวงปู่ขี้เถ้า ขอให้ทุกท่านตั้งนะโมสามจบพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพัง อะปะราทัง ขมะทะเมภันเต อุกาสะ ทวารัตตเย นะกะตัง สัพพัง อะปะราทัง ขมะทะเมภันเต อุกาสะ ขมามิภันเต กรรมอันใดที่ลูกน้อยหญิงชายพลั้งพลาดผิด ทั้งนึกคิดมีจิตอกุศล ปฏิบัติมิจฉาหลงลืมตน ไม่ดำรงในจิตกายวาจา ลูกพลั้งพลาดรู้เท่าไม่ถึงการ ไม่รู้ความปฏิบัติไม่เหมาะสม ขอขมาต่อเอกองค์พุทธโคดม ด้วยอารมณ์สำนึกได้ในเวรกรรม ลูกขมาไปถึง ภิกษุสงฆ์ ขมาแม้นเทพไทย ทั่วสากล ขมาคนที่ลูกพลั้งสร้างเวรกรรม ขอเหล่าท่านทุกท่านที่เอ่ยนาม อย่าเอาความเมตตากันสักหน ให้ลูกน้อยขอขมาต่อหมู่ชน ทุกผู้คนรวมไปถึงยมบาล ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งครูบาและอาจารย์ ผู้เคยได้พร่ำสอน โปรดยกโทษแก่ลูกหญิงชายผู้อุทธร ด้วยบทกลอนต่างเทียนแพไหว้สมา กายมโนวจีกรรมที่ลูกน้อย อีกเศษร้อยกรรมเวรที่เหลวไหล มาบัดนี้ขอขมาด้วยกายใจ ขอท้าวไท้เทพพรหมโปรดเมตตา อโหสิต่อกรรมเวรทั้งหลาย จนหมดจนเปรียบได้ดังผ้าขาว ต่อจากนี้จะไม่มีราคีคาว เปรียบเช่นดาวที่สาดแสงสการกล หากมาดแม้นถึงคราวชีวิตดับ ขอจิตจับพระนิพพานอย่าลืมหลง มีสติอยู่เป็นฐานอย่างมั่นคง และมุ่งตรงอมตะนฤพานเออ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมต่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์เจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ข้าพุทธเจ้าได้กระทำผิดไปด้วย วจีกรรม กายกรรม มโนกรรม ทั้งที่รู้เท่าถึงการก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ปฏิบัติได้ก็ดี ปฏิบัติไม่ได้ก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์เจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า ทุกๆพระองค์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดยกโทษ อโหสิกรรมให้กับข้าพุทธเจ้า ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ เมื่อทุกท่านได้กราบขอขมากรรมพระรัตนตรัยแล้ว ท่านสามารถสวดมนต์ไหว้พระได้ตามปกติวิสัยที่ได้เคยทำเป็นประจำ ผู้นับถือพระพุทธศาสนาส่วนใหญ่ มีพระรัตนตรัยเป็นหลักใจ จะได้รับความสงบร่มเย็นและปลอดโปร่ง ขอให้เทพอวยพร ด้วยบทกลอนของคณะสงฆ์จังหวัดสุพรรณบุรี เทพประทานพร ทวยเทพประทานพร สิ่งหวังวอนจงสมหวัง หวังลาภลาภไหลหลั่ง ได้ลาภดังเจตจำนง หวังยศเสริมศักดิ์ศรี ยศทวียิ่งยืนยง หวังคนสรรเสริญจง สมประสงค์ปราดสรรเสริญ หวังสุขทั้งกายใจ กายสบายใจเพลิดเพลิน ลาภยศสุขสรรเสริญ จงเจริญสถาพร ขอเทพประทานพรแด่สายบุญทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชม และขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง หมดโรคหมดภัย คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา ด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม ถ้าผิดพลาดประการใด ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะเจ้าคะ ขอคำติชมเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไป เขียนไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ และคลิปต่อไป จะทำเกี่ยวกับการทำบุญแบ่งออกเป็นสามช่วง จะมีช่วงอะไรบ้าง ขอให้ติดตามนะคะ ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณไว้ณที่นี้เจ้าค่ะ